เอาน้อยกี่ได้ความร้อนขึ้นนะ
ความสักแปดหัวไว้ที่ก้าเนาะ ทานน้อยนะมันเป็นที่อย่างน้อยมันโปรมันเกิน
อาจารย์มาแล้ว กินแล้วถ้าถ้ากินหมูหมูก็ดี
หลาบได้แน่ มาเล็กหวย
อ๋อ
ตะกี้นี่ขวางเมียงมันก็ครับ อ๋อเขาก็เปลี่ยนเปลี่ยนไอ
เปลี่ยนทิศเรา
อ๋อเปลี่ยนทิศ
ง่ายอันนี้ก็ตา ผมนี่ง่าย
ขวางแต่
อันนี้แต่
ตั้งหน้าก่อน
อันนี้มาให้ หัวที่ของเปิ้นเท่านะเดี๋ยวมาให้
สื่อเขียนมันเนี่ยนะ
นะครับ
เป็นนี่อยู่ที่อ่านจะตี
ครับ
ข้าว่าตะวันออกด้านบัดเขายะ บุรี ของเลี้ยง มันไปบุรีไปหาใหญ่ให้ดูอันไหน
น้อยไว้นะ
ว่ามาดูจัก
วันนั้น วันนั้นหา เจ้าปวดจำตานะ แขมขวางเลี้ยงกี่อ่ะคือไปง่ายวันนั้นหรอก มันก็ง่ายง่ายเลยเราเอาเขาไปช่วยทั้งวัน
ไข่
ใครอย่างนี้แกนน่ะ
ระหว่างตัดก็คือ มีไข่ไก่ ซ่อนอยู่ใน พงหญ้า
ถ้าความเร็วก็ง่ายด้วย
ออกภาษาเนี่ยพี่พูดเนี่ยเป็นเรื่องเนี่ย
มีการคิดดู
ได้นะมวยนะ เจ้าทองคำพระเจ้าหัวคำนี่อ่ะ
อ๋อแล้วครับ
เป็นพระสิงห์หนึ่งอ่ะแต่ก่อนนี่มันเป็นวัดหางเนาะ มีวัดอยู่นี่มีโบสถ์อยู่นี่หลังหนึ่งโบสถ์นี่อยู่ใต้ถนนเนี่ย แล้วก็มันมีเจดีย์เก่าอยู่นี่อันหนึ่ง เก้าสีมันเกิดก็เจดีย์เวลาทีบให้เก้าสีมันเหมือนไปมันก็ทีบเจดีย์พังพังปุ๊บกับมีปอลบ อ่าปอลบหมงสูงไปได้อันนี้ได้พระองค์ มีถาดทองคำองค์ มีพระองค์แล้วก็มีพระคงองค์เอาพระสิงห์น่ะเป็นพระสิงห์เนี่ย หน้าตักสักสามนิ้วเกิงอย่างเนี้ย แล้วหัวตีมงกุฎมันเป็นทองคำมันถอดได้น้ำหนักประมาณสามบาทเนี่ย
ตาป๋าดูเรื่องเอียงคำได้มาเพียวมาอย่างไว้ก็ขอให้เจ้าที่เจ้าหานไขเดือนหกออกสิบเอ็ดคำเป็นวันจันทร์ ตั้งนี้ต่อไปคือปกปักรักษาเอออยู่เย็นเป็นทุกข์ถูกหวยรวยเงินต้นปูป่าต้องออกมาแล้วก็ขอ อาราธนาเจิญ คือได้มาอยู่ห้องน้องตีเนอะอันสีห้องเย็นถึงเอาบนล่างเนี่ย อ่าเปิดนับถือบอกคือเก่าที่ช่องบองทางท้าว่าอาราธนาเจิญมาอยู่นี่หมดเจียงแล้วพร้อมหน้าพร้อมตานับเป็นปู่ย่าตายายแล้วก็ขอให้จับไม่ลำออกศอกลำวาเออถ้าบอกมาถ้าบอกมาคืออยู่เก่าถ้ามาคือมาแตะจับลำออกศอกลำวาสาธุเด้อสัจจะคนสัจจะผีนะ อ่ามาคือจับมันบอกศอกลำวานั่นจะ ปาดโอ้ นั่นเต็มที่เนอะอ้าวหมาก็คือหมาหมดมาเสียงนะ อ้าวไปเหมือนไปสอดไปลามาเหมือนกับฮ้อนก็กินน้ำกินตาคนเนอะ
เส้นข้างโรงเรียนนี่
หมอ นี่ ออกเก้าคำมัน
นี่เอาไปด้วยก่อน
เอาไปเอาไปกี่แล้ว
ฝันบอกว่าให้ไปซื้อเลขบอกมาหกตัวไปพอที่ไหนกับ
เลขอย่างนะครับ
เลข ศูนย์สอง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 อีเลขที่นี่มันจะมีทางใด นะ
เขาไปหาซื้อกับผมมี
มีอ่ะ
แล้วเอาไปเล่าไข่ฟังไข่ก็แบบปะโทเลขที่นี่มันอย่าเป๊ะอันนี้อย่างนี้เนาะ
แน่
นี่แหละครับ ครับ แต่แต่แต่ไปบนบ้านก็เปิ่นไว้นี่แล้วมันก็ครับ
บจีบนมันเตี่ยนะไปไหนถ้าเฮาอยู่ที่นี่กะเออวันที่ว่าใกล้วันศีลก็เขาก็เอาน้ำมาเปล่าเอาอย่างไปเปิดนี่แหละ
ครับ
เอาโคยเอาน้ำมาเปล่าไปให้
แล้วกลายเป็นว่าเลขศูนย์สอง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 นั่นกลายเป็นรางวัลที่ห้าของงวดนี้เนาะฝันชัดเจนแล้วมันเขาว่าเลขศูนย์มาบอกเลยมั้งครับมา
มาว่าอันน่ะ เอารัฐบาลให้งวดนี่นะไปซื้อเลยว่าอี
ครับ ศูนย์สอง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 
นั่นสองสองโอ้เลขที่นี่ไปหาจะได้ นะเอาไปหอทางได้ผมไม่กลับปากเลยบอกสิ
ครับ
ซื้อ
อืม
เอาน้ำกิ๊กด้วยนะ